คลิปความงาม 150 ชั่วโมงนะคะ ของสถาบันเราที่เรียนออนไลน์จะเป็นอย่างนี้นะ เข้ามาเสร็จกดที่คู่มือค่ะ นะคะคำว่าคู่มือเสร็จแล้วเราก็จะไปเห็นนะคะ วิชาที่เรียนนะคะ วิชาแรกก็คือนวดหน้า V shape ยกกระชับค่ะ แล้วก็ให้เทคนิคเป็นหัวข้อต่างๆนะคะ วิชาที่ 2 ค่ะ ทรีทเมนต์สปาตัวค่ะ เราก็จะแยกออกเป็นทั้งหมด 5 โพสต์นะคะ ก็จะมีขั้นตอนการนวดอย่างละเอียดเข้าไปแบบนี้ เราก็จะเห็นโพสต์เลยค่ะว่าสอนตั้งแต่ส่วนผสมทรีทเมนต์ การพับผ้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนการสครับผิว นะคะ จนทุกจุดเลยค่ะ จะแยกเป็นคลิปๆเนี่ยทั้งหมด 45 คลิปนะคะ เยอะมากๆเลยละเอียดมากๆเลย เหมือนได้มาเรียนเองเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็น รายวิชาออกไปแบบนี้ค่ะ พอกตัวนะคะ นวดคอบ่าไหล่ให้หมดเลย แล้วก็คู่มือที่ 3 ค่ะ วิชาสปามือสปาเท้า แนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะ มีทั้งหมดกี่คลิปก็อยู่ในนี้หมดเลย สามารถจิ้มไปดูย้อนหลังทำทบทวนกี่ครั้งก็ได้ค่ะ มีขั้นตอนการสปามือสปาเท้า แนะนำแหล่งซื้ออุปกรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็วิชาต่อไปค่ะ ก็จะเป็นวิชา นวดสลายเซลลูไลท์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 โพสต์นะคะ แยกเป็นเลยท่าคว่ำด้านหน้า ท่าคว่ำด้านหลัง ท่านอนหงาย ทุกท่าเลยนะคะ ให้เป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆ อย่างละเอียดเลยนะคะ แยกเป็นส่วนๆให้เลย จะได้ทบทวนง่ายนะคะ แล้วก็จะมีวิชา นะแว็กซ์ขนนะคะ แล้วก็มีวิชานวด ศีรษะดูแลเส้นผมค่ะ แล้วก็มีหลักสูตรบริหารธุรกิจอันนี้ต้องมาเรียนสดทั้งหมดนะคะ 7 หลักสูตรค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,999 ค่ะ สามารถเรียนล่วงหน้าได้ก่อนที่จะมาอัพเรียนสด เพื่อที่จะเอาความรู้นี้นะคะ ไปขึ้นทะเบียน 150 ความงามนะคะ ทะเบียนสบสของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ